ยกโยกังยังผู้ดีนี่แหละที่ปาพฤก พอเป็นหลักสวดบวชไม่ซึกก็มาเป็นพระฤาษี สละทางกิเลสมาด้วยเจตนาดีบรรพชาอยู่ที่นี่ ก็40 ปีกว่า ตามีศิษย์อยู่ไล่คนได้พาตนมาอยู่วัด เพื่อกระจัดกิเลสซึ่งเป็นเหตุของตัณหา ศิษย์คนแรกคือพุ่มพวงดวงสุดาที่หลวงตาเลี้ยงไว้ จนลูกได้ปลอดภัย ข้างหลังนี้คือนันทจักรและยักษ์ผู้นุ่ม ได้รอนรุมมาเรียนวิชาตีซาเลย ตาเลี้ยงไว้ได้รอดได้ปลอดภัยอยู่ซาเลยนากาพระอาจารย์อรุณตอนเช้ามานีเช้า เอ็นมากราบไหว้นะนุย รุ่งเจ้าจะมานีเจ้าเข้ามากราบอยากจะทราบ กราบลงแหลกน่าจะสงสาร นมัสการกับหลวงพ่อ เจริญเจริญเลยลูก ช่วยมานี่ สวัสดีครับพี่นันทจักรหวัดดีน้อง นมัสการหลวงพ่อ หวัดดีลูกเจริญพ่อลูก นันทจักร มาอยู่ที่นี่ถือว่าได้รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาศีลเธอนี่ก็เป็น บุตรกษัตริย์มาแห่งนครโกฏลันตุมประเทศ จอมยักษ์กษัตริย์เวทนุราชพามาควักล่วงปล่อยดัดนิสัยเพราะตาเวทนุราชนี่เหลื่อมใสในพุทธศาสนา ปีเจ้าของเธอถือว่าดาราพันธุ์อันนี้ปีเจ้าของเธอนี่ก็เป็นซาช่วยคงจะรุนกับซ้อยมันนี่ กับหลวงพ่อ มาอยู่นี่กูก็พอได้ให้พอได้ ตื้อยำเดินตามหลังคนเล่นไม่ แต่ไม่ปลื้อตื้อว่า4-5 ปีแล้วคนมันคุ้นเคย ครับหลวงพ่อ เรื่องงกเด็กแล้วออกทีหนึ่งตายโหงไปที่กูเชื่อแล้วแล้วเจ้าเออ เนี่ยก้าวกับเคยไม่ก้าวก้าวกับปลาแล้วขาดทุนตายโหงไป น้ำผวนก็มาแล้วไหว้ไหว้ก็กราบก็กูไอ้เปรตนี่พอหาปากแล้วออกเปรตตายโหง กูไม่จ้ะ <laughs> เรา <laughs> นับตื้อปลาตื้อเราว่าไว้ นี่แกกูมาอยู่กูตื้อว่าจะโนดวัดไม่ใช่ที่จือแกเจ้ ว้าซึ่งขนาดนั้นดิเนี่ยหนุ่ยอ๋อเรากบกับเติ้นเติ้นก็ที่ปอเรื่องว่าเรานี่ได้อะไรมั่ง ก็เตือนว่าเจ้าเติ้นตื้อเล็กดำ ไปปล้นเขาเดินต้วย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  มันน่าตีปลา อันกิจวัตรก้องซ่องลูก ก็ว่าบิณฑบาตกวาดวัดนี่เป็นกิจวัตรประจำวัน ก้องซ่องลูกกูไม่ทำไม่ได้มันกัดปลาวีน้อย พ่อบ่นี่ ว่าเจ้าปล้นก็ไม่พ่อแม่พอวันเตียงตื้อดาดก็ ดีกาแต่อุ้ง ช่วยกันแล้วได้โยม โทษป้าป้าคนนี้ตื้อดีกาจะเคยยังเจอเคยกี่คนกะเกี้ยเราตา นั่นแกปัญญา พอวันเจพอว่าวันปลาวันไรไม่ตีหากินกับ ชื่อคนตายใจดาดก็ตากินกับคนตายแล้ว จนเล่วัดเจดีย์ไอ้เคยก็มังจะบอกเรื่องนุก็ได้20 ล้านเจ้า วัดเตือนอะไรเลยได้เต่าเลยได้เต่าโดยบุนี้ได้1,800 <laughs> จ้าที่ว่าเปือนไม่กล้าวัดนี่กง เตือนไม่ประยุกต์เลยเลยนะวัดเจดีย์เตือนไปแล้วก็ย่อยโตโลกัง ผู้นำตรงตีผู้นำตรงติ้นก็ให้การสนับสนุน กำนั่นจักวีระพงจิตกามัน เอาเป็นแล่จ้ะ บ้านวัดโรงเรียนก็อยู่กันเอื้อเผื่อเพื่อแป้เตือนในไรพอเปล่าล้นในวัดคนมาเก็บพอได้แกงเปล่ามาวัดมั่งเตือน ยิงก็โป้งโป้ง เห็นไหมไอ้ ปลาวัดกี่ลูกเตือนใกล้จัดแต่ตีว่าไอ้คนกลางวัดแกงมามั่งเนี่ยไรแกงจมหน้ากูเป็นลูกก้ามเลยเจ้า ก็กูจะจ่ายมึงแดกก็ไป อ่ะพ่อจีบหรอง เรากบกับเติ้นไม่ปีกว่าได้กำไรได้เลยอ๋อนี่กบปลามีขาดทุนกำไรไหนนู่นนู่น อ๋อ ไม่ขาดทุนกำไรหรือเราเติ้นเราให้ได้เราให้เป็นเบียร์ เติ้นโรมาซ่านโรมาลีนี่โลเต่าเลย เนื้อหมูโลเต่าได้จ้องโรยเลือดกับ ปลาโรไม้ปลาเราปลาแดงโลเต่าโลเต่าเลยที่เขาแกงมาวัด แต่เวลาต้นน้อยต้นปัญญาต้นจลาดไม่ใจปักลงทุน ก็ให้เลยนู่นๆให้กิน ให้ปนนั่นกูตาไปปนจะเจอกี่บาทเต้ ไอ้ตายโอ้งไปเจออยากขึ้นหน้าปอตี กูไม่ชอบเมียก็วันนี้นะ นี่ผมอยู่วัดเติ้น 5 ปี พอเรื่องนะ ไปปฏิวัติสักที ผมนำพระเติ้นสวดขึ้น วันวิ่ง 8 ค่ำ 15 ค่ำ วันหนึ่งครึ่งวัน เติ้นคิดเลย นี่ถ้าผมไปนำรถแมคโครวัน 2 ชั่วโมง ผมได้ 600 อันนี้ผมนำพระไม่ได้เลยบาทเดียว แต่แรกๆ ผมไม่ขาดทุนหรือ เอ้ แหน่งตาไหนนู่นหน่อย อยู่วัดก็มาอยู่ดัดนิสัย ไม่ใช่มาคิดค้าขาย ขายกำไร โอ้ พ่อเนี่ย จะแลวัดเจดีย์นู่นเลย เต่าย้อยโตลูกัง โอ้ เดินไม่ถูกกับผมไป มึงไปเลยวัดเจดีย์ ว่าไปแล้ว นี่งานกุกปิดทองฝังลูกนิมิต งาน 19 คืน ตั้งแต่วันที่ 24 ไปแม้วันที่ 18 จริงวะ หนังทุกคืนพุธ หนังทุกคืนพุธ เลยจะคืนแรกหนังเลย หนังก้อยนุ้ย หนังอาจารย์วีระ ลูกทุ่งบันเทิง หนังอาจารย์สามารถ ส.กล้าวน้อย หนังอาจารย์วิเชียร ตะลุงเสียงทอง หนังอ้นกวี กลักกลักยังเลย ตอนหนังสิงหา ศรีวิชัย ล้านหนังกล้าวน้อย ตัวนี้เสียงนิ่งนิบนิบนิบ กูไปฟังในลูกท่อว่ามันเว้งเว้งเว้ง ว่าที แกตรงไปเลยในลูกท่อ ผมได้ยินดี บอกดีกว่า อู้ แตบเลย แต่ว่ากูตาม บอกดี เลยหนังสิงหา กูตามเม็ด นี่แกอยู่ไปไม่ใช่เล่นหนังอย่างเดียวแล้ว เล่นอะไรกัน เล่นนักร้องแล้ว ว่าเล่นมั่งแล้วฮะ ไอ้กระจอยป่าเล่น ว้า มาแน่ มันไม่ว่ามันดัง เราไปนะตัวนี้ ดินมึง เร็ว อยู่กันจะได้อาบน้ำแก้เปลือยกันนี่ รุ่นเดียวกันออก มึงแหละหน้ากูแก่เวอร์เลย กูกับสิงหาปีกับน้องกันนี่ สิงหาเต่าเลยได้สิงหากันเนี่ย ราวนั้นแหละ 18 19 มึงอ่ะ 12 กล้าวกัน เรากล้าวเวอร์เลย นี่ก็ขอบพระคุณอาจารย์โชติ เมธีบันเทิง นั่งอาจารย์โชติ ที่จน ข้าราชการบำนาญ โรงเรียนวัดเขาน้อย ให้กาแฟมาถึงถุง ขอบพระคุณครับ ขอบคุณโกปุงนะครับ เจ้าของแม่ไอรินรีสอร์ท ลูกน้องไอรินนั่น สนับสนุนหนมมาบนโรงหนังไอ้โลโก้ไปกิน พาเมียกันครับคืนนี้ครับ พาเมียกัน ไม่จมครับ ลายเมียดีครับ จะมากิน โกปุงเรา โกปุงไปสนับสนุนได้ครับ มีร้านบริการลูก ตัดลูกเลยรีสอร์ท นอนบายครับ ไปนอนแอร์เย็นเจี๊ยบ กูคิดว่าวันนั้นไปแลตู้เย็นในเจงเอาน้ำใส่เย็ดแม่มเย็นบ่ที อ๋อ ตู้เย็นนี่แหละ เลือดไป ไล่เหลืองของเขาทีนี้ก็ประคุณ นายกสุภชัยโจมฤทธิ์นายกโตของเราคนตะมานนานมึงเลยวัดเจริญบ่ได้เจนไม่กบเกยอย่าเติมคนไม่กล้าวัดบ่ได้พอตีเธอนุ้ย ตั้งแต่หนูนุ้ยพูดมาเนี่ยมิแต่ตีจินนินทาท่านอาจารย์ เอาไม่กับผมเล่นอย่างจริงกับผมถือว่าผมไม่ผิด หลวงพ่ออาจารย์เจ้าค่ะว่าปลื้อเลอลูกช่วยมานี่ หนูจะมาตามหลวงพ่ออาจารย์เนี่ย ว่าหนูนี่เป็นลูกใครพ่อแม่ของลูกนี่เป็นใคร หลวงพ่อจะค้าอย่าปิดบังลูกเลย นี่เลยลูก วันนี้20 ปี เธอก็โตเป็นเจ้าตาช่วยแล้ว ทีนี้ให้ยอยู่ในวัดต่อไป คนลูกปากโลกมันตีจิ้นนินตามันเป็นโลกาวัจจา เด็กเจ้าอยู่ในวัดจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนี่มันก็ไม่ตรงไม่ควรนะทีนี้พอให้ลาไว้กว้างมา20 ปีก่อน นายนู่นหน่วยนายเตงนี่ได้รับอาสาจากองค์สมเด็จพระราชากายาพันธ์ ได้นำดวงแก้วสีชมพูนี่มาทิ้งไว้กลางป่าก็ว่าเป็นดวงแก้ว สีจะเป็น ควยบรรเลยกันก็ว่าปานนั้นเลย20 ปีมันจะระเบิด เดินเดินป่ามาพบหลวงพ่อนี่หลวงพ่อนางจานภาวนาเลยว่าเด็กมันอยู่หน่อยพอตัดสินใจเรียกออกมา เด็กคนนี้ก็คือเธอเลยลูกก็ช่วยมานี่ พ่อของเธอก็คือองค์สมเด็จพระราชากายพันธ์และพระนางเจ้าสุวรรณเวณีเองนครภูมิสุวรรณประเทศ นายนู่นนายเตงและนายโต้ก็คือทหารที่ก็ รับมอบหมายอาสาเดินทางมาทิ้งไว้กลางป่า ทีนี้ที่พ่อได้ปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ ก็เพื่อความปลอดภัยของเธอเลยลูก เป็นลูกเชื้อเนื้อกษัตริย์นี่มาอยู่ในดงในปุงในป่านี่ มันนี่ไม่ปลอดภัยถ้าเปิดเผยตัวพ่อเลยปิดบังเอาไว้พระเจ้านี่เป็นเด็กกำพร้าได้นำมาเลี้ยงไว้ที่นี่ อ๋อนี่หลวงพ่อนี่ น้องมณีนี่ก็เป็น ธิดากษัตริย์เหรอ ก็เป็นธิดากษัตริย์แห่งนครภูมิสุวรรณดู โอ้ดีใจด้วยอ๋อนี่เป็นธิดากษัตริย์นั่น ทีนี้วันนี้ที่พอตัดสินใจที่จะบอกเจ้าเลวนี่ก็ไม่ความว่าเจ้านี่ออกจากวัดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หลวงพ่อไปรักหนูแล้วล่ะคะ ไม่ใช่ไม่ความว่าพ่อไม่รักเจ้าหรอกสร้อยมานี่ พ่อไม่ชอบพ่อไม่รักหนูแล้วผมบอกไม่ได้แบบ แกกูรู้ไอ้เรื่องนี้เหยียดแม่บ้าเด็ก มึงว่า จะไปขวาป้าลูกเบงหัวกูจีไอ้กูรู้ เห็นไหมน้ำตากลางน้อยมึงเนี่ยน้ำตากลางน้อยบอกว่าอยากออกจากวัด หลวงพ่ออาจารย์ก็รักเหมือนลูกเหมือนไรระยะพุทธ อย่าเลยว่ารักบ้านลูกบ้านหลาน หยัดปมว่าชื่อนี่หยัดปมลูกเลี้ยงได้กับพ่อเลี้ยง ลูกเลี้ยงได้กับพ่อเลี้ยงพ่อเองได้กับลูกเองกาลุยเว้ย คนลมพัฒนาครับไปเจงออกเก้าทีวีโทรทัศน์ออกทางพัดลมออกไปพื้นทางพัดลมแล้ว ออกตุกจองเม็ดมึงมาเลยมั่งเดออีจันน่ะโว้ยทีวีอมรินทร์นั่น โอ้นี่มึงได้เลยอมรินทร์ กูไปเล่นัวนาวัด ไปเล่หน้าวัดกูไปเล่หน้าวัดกูไปเล่ช่องอมรินทร์มันต่ำก้าวกูติดตามตั้งแต่กาดีชมพู กูแล่อย่าผมวันนี้ลุงพลกินข้าวว้า <laughs> บ้าเมืองเตยเราก็บ้าเป็นเรื่องเม็ดโยลุงพลหยัดผมมาโย จิบจ้าหมูปลาเอาเม็ดโยจิบจ้าหมูปลามาโยก่อนลาวโย อะไรเด้อแตงโบ ตาที่แตงโบเงียบไปแล้วบ้าตั้งเป็นประเทศไทยนี่ว่าชื่อนี่ประเทศไทยเราก็ไม่ไหวแล้วนี่ไอ้เด้อ ไอ้เด้อจริง มันยิง ถ้าไม่โจ้แรกเลยว่ามันยิงกันทีนู้นน้องบัวลำพู ไอ้โจ้นะเราไปเรียกกันโจ้คนนะโจ้นะที่ว่าเขายิงจุนเด็กเล็กกันนะโจ้นะแกน้องบัวลำพูนะโจ้ โจ้ มึงจำได้ไหมแกเราไปเรียกเขายิงกันน้องบัวลำพู ผมไม่รู้ว่าน้องบัวไม่ลำพูไม่ลำพูแต่ว่าถ้าว่าแตงจีนนั้นได้สักผู้มันจะชื่นใจ ไม่ความว่า จะพ้นไม้จำพวกที่ว่า แตงจีน ได้แตงจีนนั้นมันจะเอาปันบันนี่กินได้แต่เราจินตละ พอแตงจีนจินตละพอกินได้ แต่ว่าเรื่องที่กินไม่ได้มันกินไม่ได้นะไม่จะว่ากินได้ทุกสิ่งแต่ว่าต้องเลือก ส้มแปนนั้นไม่จะกินได้ตั้งเป็นนั่น ส้มแปนไม่ได้กินได้ทุกลูกหลังลูกมันเน่ามันต้องเลือก ต้องเจอต้องแลดีส้มแปน เรียนเอาเรียนนะกินได้กินได้เรียน ลองกอง มังคุด ลูกงอกก็ร้อย งอตรงอาจารย์น่ะ งอกินได้เรียนกินได้ จุ่มโปแตงจีนกินได้อาวุธกินได้ จะแบบมันนี่เม็ดเลยยังไงเลย จะรูปกินได้เปรย์แล้วก็ว่าเปรย์ ที่หลวงพ่อไม่ความว่าโลกแกออกจากวัดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยไม่ความว่าเจ้านี่เดินทางนิวัดกลับสู่ประเทศ พระเราก็ภูมิสุวรรณตอนนี้ก็คงจะปั่นป่วนพอในได้ก้าวว่าองค์สมเด็จพระราชากายพันธ์นางสุวรรณเวณีและนางกรีจาดา นี่ได้ออกประกาศโฆษณาไปยังกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศ ว่าราชโอรสที่สูญหายไปในครานั้นอยู่ที่หนึ่งที่ใด นะใครพบเห็นใครสามารถแจ้งเบาะแสได้ก็จะให้รางวัลอย่างงาม แล้วก็ดวงมณีสีชมพูดวงนั้นอยู่ที่ไหนนายหน่วยนายเตงอยู่ที่ไหน ใคร กลับ ติดตามเข้า คนมาแล้ว ไม่ปลื้อ ว่าไม่ตกแล้วไปเลยแล้วเขายิงกัน ไปแล้ว เขายิงลูกโป่งงานเล่ประนูปล็อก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  ที่นี่ไปเลยลูก เดินทางกลับสู่ประเทศชาติบ้านเมือง ไปทำหน้าที่ลูกที่ดีได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ อีกลับมาสู่วัดมั่งก็ไม่ปลื้อไม่ความว่าลูกศิษย์ดีนี่อยู่ที่ไหนอาจารย์ก็รักอาจารย์ก็ห่วง ถ้ามีเวลาว่างก็กลับมาเยี่ยมถ้าไม่ว่างก็ไม่ปลื้อลูกศิษย์ที่ดีมาอยู่ให้อยู่ไกลอาจารย์นี่ให้เจ้าคำนึงถึงว่าชื่อเสียงของอาจารย์ไม่มัวมองก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องกลับมาเยี่ยมอาจารย์นะลูกนะ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ลูกไปวันไหนไปวันนี้แหละก็เดี๋ยวนี้เลย หนูนุ้ยเท่งค่ะโถค่ะ เรากลับเมืองกันเถอะค่ะ เมืองเนาะเมืองปุ่มสุวรรณประเทศ อ๋อนี่หลวงพ่อบอกกันบอกแล้วก็แรงห้อยหนึ่งแล้วมากว้างเลย ไปได้ลูกนายนุ้ยนายเท่งนายโต หลวงพ่อน้องมณีไปแล้วผมอยู่กับเกยอ่ะ มณีจ๋าว่ายังไงครับพี่นันตาจักร พี่คิดแล้วถ้าน้องกลับสู่บ้านสู่เมืองพี่ก็คงไม่อยู่กับหลวงพ่ออาจารย์ พี่จะติดตามน้องไปด้วย ไม่ว่าน้องจะอยู่ที่ไหนอ่ะพี่จะคอยอารักขาเป็นข้ารับใช้ เพราะตอนนี้เมืองโกลันตมประเทศก็มีน้องดาราพันธ์ดูแลประเทศแทนคุณพ่อ พี่ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ถ้าน้องไม่รังเกียจนะ ช่วยมาเนี่ยพี่ตามน้อง ในป่าในหนุนนุ้ยนายเต้งนายโจก็คง ปกป้องอันตรายน้องไม่ได้พี่ขอตามน้องไปนะ ได้ค่ะ ถ้าเป็นความประสงค์ของนันตาจักรพ่อก็ไม่ห้ามหรอกพอได้คอยดูแลตื้อว่าเป็นเพื่อนรวมสำนัก ไปส่งให้ตึงเมืองภูมิสุวรรณประเทศ ไปได้โลกโชคดี เดินทางทางนี้กับพี่นันตาจักรหนูไปดับตัวก่อนแล้ว ลาบ่ร่วง นี่4 ปีมาอยู่นี่ได้มั้งได้เคยวัดซ่องกับ อีพึ่งงันชาติมันบ่เออ ฮ่าเลือดไป อ๋อนี่อุบาทกินเคยวัดเหรอ ไม่ปักอุบาทไม่แต่ได้เคยเขาเคยวัดเคยเวนแขกได้เพื่อนแล้วบทใส่ได้รำโรนแล้วก็ อ๋อกูแฉงไอ้เปรตนี่อ๋อตันแจงตีแต่ผมแต่งตีเหรอ เร่ที่เคยตายก่อน นะบนเรื่องนะไปแล้วบายบายบ้องบ้อง เฮ้ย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  ปล่อยเปรตเลย เนี่ยมันชี้กว่าโลกไปแล้วเปรตรู้ โอ้ หัวก็อีลุดเนี่ย อ๋อนี่นายเตงเป็นศิลปินครับ นี่เพลงบอกนั่งลุงโนราว่าได้ว่าได้ครับ โอ้ดึกเอ้ยแม่เอ้ย โอ้ว่าดึกเอ้ยมันดึกดื่นเที่ยงคืนคนหลับกันเม็ดแล้ว ยังเลือเต้โลกยา ยังกาดรัดนาอยู่เจวเจว ยามดึกคนหลับกันเม็ดเลวโลกแก้วจะรำไม่เคยดู ยกขึ้นก็ตาเวอน้องรำลงสักสองสามตา อ๋อนี่เป็นโนราเว้นและลูกศิษย์อาจารย์สมนึกจูดสิ้นละตรงนี้ไม่รู้จักปรืออ๋อนี่ลูกศิษย์สมนึกจูดสิ้นครับ อ๋อกูได้ยินแต่โนราเป็นซี่อยู่อ๋อไม่ได้ตาวก็เป็นซี่ ปะนั้นแหละมาเลยอาจารย์ผม ว่าดีตำครูดีพิธีกับอันนี้ก้าวโรงครูได้ก้าวโรงครูได้แต่งเก้ได้ โอ้นายเต็งตัดจุกแล้วตัดแล้ว นี่ก็โทษนายเต็งนะเวลาใส่เสิร์ชเลยใส่เพื่อน กูแต่ง วิ่งไง อ๋อนี่โนราเป็นนั่งเป็น อ๋อเล่นนั่งได้กันได้บ่หลวง เปล่งยาวานั่งเปล่งบอกผมนาเปล่งบอกร่มใจอูทองอ่ะ อ๋อนี่นาร่มใจอูทองอ๋อ โน่เอาเปล่งบอกร่มใจอูทองมาวางานศพเก็บเทปรัดนี่ ได้เจ้าพัน ผมไปว่าคืนล่างโกพงรับไปว่าดูผมได้อกเบิด อ๋อนี่มึงนาเปล่งบอกร่มใจเจ้าอ๋อ มึงนาปลือเจ้า ก็ไม่ความว่าขึ้นโนราเปล่งบอกร่มใจไปแล้วคืนล่างผมมา แต่ผมไม่เล่ปลื้อเลย พอปลาทวดเสร็จแล้วผมไม่เล่รถมาจอดกันห่วมแดงแต่ตุ่มเก้า ทีนี้ตันยามัดเจยเย็นเอารถวัวแดงตู่เก้ามาทำบุญในงานตันจักบาทไม่มีโมกเปรดันกล้วยกินม่อนอยู่บนหลังคารถกันนั่น รถก้อยรถตำรวจเลย อ๋อตำรวจก็เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ก็มาช่วยดูแลงานความสงบเรียบร้อยก็ดีเลยลูกงอมตันยาก็ดีไปแต่ลังโรงจบวงปอ50วงไฮโล22แกงปอกแดง34รวมแล้วเป็น41ก็เห็นซ่อนนับเลขว่าได้เปรตนี่ กระโปรงพอเอ็นบรถวัวแดงตู้ก้าวมาเจอปุงกับติด กับเรือจ้ะ โอ้งานนี้พอได้ โดรถไหนก็มา ว่าพอได้ที่รถนายก็มา ตั้งมวดตั้งจ้าก็มาต้องรถ โบ้เราแกนั่งเล่นยกขึ้นเล่นใจหมด <laughs> ตำรวจมาแล้วยังเหลือแต่สัตว์เรา นายพอตำรวจลบแล้วนายมือไฮโลนายมือป้อนายมือปอกเลงด่วนนายป้องกด9,000 20,000ผมได้อกเบอร์ แล้วไม่ดาวเพลงบอกร่มใจเพื่อเพลงบอกร่มใจได้เจ้าพัน <laughs> โอ้นี่เจนปกติโอ้ถึงว่าเสียงไม่ดีเสียงไม่ดีแต่ใครรู้จักอีกครับว่า ผมหัดนั่ง คิดว่าหัดกับนั่งอาจารย์คลาวหน่อยรู้จะนาเบตาคุณ โอ้นี่แสดงว่านั่งวีราลูกติดปีติดปีผมกับอาจารย์ซ่าอาจารย์ปีซ่าผมจะปีซ่า วีระนั่นว่า โอ้ปัญญาตามนี้ปกติไม่เบลอเปล่าจ้ะ ไปได้โลกโจกดีกลับไปจู้บ้านจู้เมือง ได้ตามากินเลี้ยงจีบ อีและนั่งโดรากะวะตามใจจู้แหละ โคเบีย20ที่พลง ได้ว่าได้อกเบิ้ลอยู่ อำเภอนู่ ก็ไม่เบอร์ได้ ไม่ตั้งงานแล้ว เรียกว่าตอดป้าป้าว่าจื้อ ตอดติ้นว่าจื้อ ตอดติ้นก็ได้ปั่นเป็ดนี่ <laughs> บ่เลยวัดเจดีย์มึงได้20 ล้าน มากกว่าเพื่อนมั้งบ่เด้อ20ก็ไม่มีหรอกว่ามาแต่ไหนเรา เก็บมันไม่มีก็อยากมีก็เรื่องใจกรองกูแลก็อยากก็เอาได้เปรต อุบาท เราเป็นหนังเกี้ยลำเป็นอยู่ใจกลอยเปรตนี้มาตาจ้า อุบาทที่สุดเลย <laughs> ก็ต้อง ใจหลาวอ่ะ <laughs> ควรไปอยู่วัดวังออกไอ้เบื่อนะ พอต้องผมล่าหมดทีนะ ไปโลกโจกดี เปปลาหนาปอกแดงก็ เรื่องเลยหนาม่านเรา <laughs> หนาปอกแดงมาได้แดงออกว่า ว้า ต้องสุภาพความว่าอาจารย์ตั้งเป็นตั้งเพที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตแม่เท้า ลูกไปในครั้งนี้ แสนยินดีปรีดา แม่เท้านะโปนะ ในครั้งนี้ลูกต้องไปอย่างสะบึม กลอนเปรตได้สะบึมไว้ปี้ ต้องลา ความคำนึงไปลิบลิบ ไปลาคืนนี้พอแกฤาษีไปลิบลิบ โอเคนี่ไม่แก้โปรไม่แก้เปล่าเต้าโลโก ไรไม่ไรไปแล้วนู่นตู้นะ เอามาเอาตังสักรอยที่โลกโตมาตา เบียร์บานจากการปกเพื่อตกบ่อรางในจังแม่โก้มา อ๋อมันหยอกย้ำไปจะแล้ว เปรตนี่เปรตต่างเปรตเปรตต่างโมเปรตมาตั้งแต่พอ เนี่ยเอา อย่างเปรตนี้ก่อน ออกมาวิบไรกูเรา ไปโลกโจกดีกลับรูปพระนครดูแลอีกหาจ้อยมาเนี่ยดีกันโลกไปลาพ่อหลวง ก่อนไปผมว่าพ่อหลวงแกจบ เลย ผมว่าผมลาไปครั้งนี้ว่าพ่อหลวงลงไปหน้ากุดเดียวผมไม่ตีอะไรมาแต่ไหนแต่ผมไม่อยู่ มึงตำเรือไปเกณฑ์ลั่นไว้ไอ้เปรตเด้อ ชาติอุบาท ก้นไม่ตีอุบาทเรือนี่ลูกติดกูไม่ได้ข่าวตาแต่อีนี่คนเดียว ไอ้นั่นจะกะกาดอุ่นมาเต็มบาทเต่าได้ ชาติโซ่คนไหม โอ้ แอมดังแจงปนกุดไปแล้วอะกู ท่านอาจารย์พำนักนี้ปักอยู่วัด ศรีสวัสดิ์แคบเข้า เราดงเยย สืบราชวังภูมิสุวรรณ นี่แหละซามันไกลจะตั้งหน้าใหญ่ เทวีมณีนา โอและจะตั้งยอดใหญ่มานี่ เอ้ยไว้ที่ดง